กับนักกีฬาทั้งสองทีมโลมาหางกัน
ทางของโลมาแล้วก็ยับมาใหม่ตัวนี้ก็เป็นทางของนี่นะครับแม็กนาราธิปพยายามจะไปต่อครับเป็นครับโยงการทหารแทนไทยแล้วมาแล้วตัวนี้กับจี้มาเป็นทางของแล้วก็เรียบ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 
อยากอยู่
พับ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 
พับเฮ้ยไอคอน
บัส
ไอคอน
ตั้งเป็น
120,000 บาท
เอาไม่เอาครับพี่ปืนครับตัวนี้ครับย้อนกลับมาใหม่ไหลมาทางขวากันตัวนี้ก็ชากสุดเส้นหลังแล้วตบเข้าในไหลมาพ่อ
พอ
ยัง
เย้
อยู่ใครจะไปขยับมาใหม่ไหลมาตัวนี้ครับยังอยู่แล้วตบมาได้ของสหายแทนไทยบิดมาใหม่ไหลมาขวาแล้วก็พับเพียบ
โล
ไอ้เสาไอ้คัน
บัดซบ
ไอ้คัน
ทีสามชนะ
ว่า
พื้นที่สองแม่งเลย โอ้เอาครับเดี๋ยวมาดูเขาจะขึ้นที่สองได้หรือไม่ตอนนี้ไปต่อแล้วเว้ยนี่แหละครับมาตีที่มาก่อนไอ้ตีหิตไปแล้วแล้วเจ้านี่ตะ
go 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 go
Here we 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 go go go
Here we go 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 go
go แล้วเป็นผู้เล่นหมายเลข9อยากจะเบาธีรพงศ์บอลลูกเตะมุมกันจังหวะนี้ครับโย โพ
พับพับพะ
และตอนนี้ไปแล้วจะตีที่วากรไม่รอช้าโต้กันมาใหม่สำหรับทางของนี่ครับพี่แล้วก็พี่ปืนนี่แล้วจะไปแล้วจะของดีจากเมืองพิจิตรไอเคจะงับโลมาหรือว่าโลมาจะกัดไอเคและตอนนี้ก็จะมาโพ
ก็
พา
พับเพแล้วก็ไหลมา
เลือก
ยัง
อย่างเย
แล้วก็ตัวนี้ครับมายกขึ้นหน้าเก็บลงไว้บิดเข้าขวาแล้วก็พับ
ไปแล้วจ้าสำหรับทางโลมาอาหังการเพื่อเจ็บไปแล้ว
เฮ้ย แล้วก็ แม็กนาราทิพย์จี้มาพัทยาบุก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 พัทยา
และก็นี่ก็มาใส่ขวา
ตีดิวากรแล้วก็จับบีบีก็มาขยับมาใหม่ลูกนี้จี้เข้าหาขยับดึงซ้ายแล้วก็ซ้ายพับพับพับ
อย่างโยอย่าลืมว่าอัดฉีดลูกละ10,000ไปแล้วคาถานาโล โตอย่างโย
ตอนนี้ครับเป็นร่างของกิตติศักดิ์ฝูง
เอาครับเจ้าอาร์ตครับยกมาตรงนี้ก็ตะกาบซ้ายให้มาที่สหายแทนไทยอะลงกรหัวอย่างนั้นปั่นโค้ง ตอนนี้ก็ขยับกลับมาใหม่เอาเลยเว้ยปวกแดงเริ่มจะขึงอีกทีหนึ่งตีเข้าไปตีที่ว่ากรย้อนออกมาบิดออกขวาที่สหายแทนไทย
เอาเลยครับสหายแทนไทยครับจับแล้วบิดพลิกและจี้บีเข้ามาใหม่ครับไหลมาลูกนี้สหายแทนไทยย้อนกลับมาแล้วตัวนี้ครับยังดังไม่ได้ขยับกลับมาใหม่ไม่ได้จะเป่าแล้วตัวนี้เป็นไงสายขวา
อย่างอยู่
ฝูงฮะ
เอาครับมารับสบายๆครับอยู่ในช่วงท้ายเกมของครึ่งเวลาแรกครับมาขยับออกมาให้มันตะกาบขวาที่ตีที่ว่ากรไอตีมาอีกแล้วบวกแรงมาแล้ว
go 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 go
go ใครเห็นก็ว่าไม่ใครเห็นก็ว่าไม่เข้า ดูครับไอตีใส่ขวาลงนี้หายไปครับ ไหนอะ โอ้อ้าวครับมาแล้วเพราะฉะนั้นว่าหมดเวลา
ก็ไหลมาลูกนี้เป็นไงครับบ้าจี้มาทางด้านขวาครับอย่าได้นี่ครับนิติธรย้อนมาสุดเส้นหลังเปิดลูกนี้ช่วยๆครับหลุดออกหลังไปแรกจะมาไหมแล้วก็ยกมาลูกนี้พับ
พบเข้ามือไปกับพี่น้องพัทยาได้เหตุงหนึ่งขอตุงหนึ่งขอตุงหนึ่งขอตุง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 เด้
เอาเลยครับตุงหนึ่งมาไม่มาหมื่นแรกแตกไม่แตกแล้วตัวนี้ครับพี่ปืนตักน่าจะเป็นบอลสวยครับยังไม่ผ่านด้านหลังไอ้จ้อยแล้วขยับขึ้นมาใหม่ครับเป็นด้านของนี่นะครับธนพงศ์บุญทันว่ายังไงขยับมาขวาตบเข้าซ้ายและพับเรียบ
อ อย่างเยอะ
มุดย้อนขึ้นกลับมาใหม่ก็ตัวนี้ครับยังอยู่ครับมายกยาวๆมาในด้านของเจ้างอกนี่นะครับแม็กนาราธิป
เอาละครับนั่นราทิพย์เกลือรัญญาครับโยกย้ายสายสะโพกโยกออกมาหัวยังไงครับไปกันต่อแล้วเจอกระชายแทนไทยนี่แหละครับเคยเตะด้วยกันครับแม่กับทางด้านของสุรลินตีบอลย้อนคืนกลับมาใหม่ครับ
ไปแล้วครับพระนครนิยุทธบันเล็มตีบอลขึ้นมายังไม่ผ่านแล้วจะเป็นธราทิพย์ธราทิพย์มาแล้ว
ยัง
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 ยังอยู่นกรตุงละหมื่นตุงละหมื่นเว้ย
มาแล้วจะมีนาราทิพย์
ยัง
เย่
โคกวนขยับมาได้ขยับเข้าในใส่ซ้ายเรียบเรียบ
ยังเย่
SUPER DRAGON มาที่ด้านของนี่ครับวันใหม่เศรษฐนันและประธานธนาธร
ชัยนรงค์บุญเกิดหาประตูกันเถิดแล้วก็
โก้
มึงกินเหนียวไป โอ้ดูครับมาประสาประตูครับเกียรติศักดิ์ฟูฟุ้งครับแม็กเซสโย โค
แล้วก็
ยังอยู่
ยังตามมาเก็บไว้ได้ครับตอนนี้ครับสำหรับทีมงานของในกระพีปืนกระต่ายแก้วแล้วก็ยกขนาดเส้นขึ้นหน้ามาใหม่ครับยังไม่ผ่านและดักมาเข้าทางธนากรเอาเลยธนากร
แล้วก็
เรียบเรียบเรียบ
อย่างเยอะแล้วก็วันใหม่ครับ
เอาเลยครับวันใหม่เศรษฐนันว่ายังไงจับแล้วบิดพลิกแล้วไปไหนก็มาจังหวะนี้จีมาธนาครดิจิทัล
go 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 ตุ้ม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 พัดจ้าตุ้ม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 พัดจ้าขอเสียงโลมาอากาศหน่อยเลย อ่ะเฮือ พร้อมแล้ว
โตวัชรชัย
พร้อมแล้ว
พับ
เรียบ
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 ยัง
อยากยืดทุ่มยาวๆครับฝากมาที่ศูนย์หน้าอย่างสหายแทนไทยไม่รอช้าเอาเลยเว้ยขอตรงเดียวของพัทยาดูช่วงจะกลับมาเสมอได้หรือเปล่าให้มาแล้วเว้ยนี่เลยตัวนี้ก็ชากล่า ที่เข้าไปสำหรับธนาคารพัทยาส่วนปกแดงหนีอย่างเดียว
เอาละครับหนีอย่างเดียวเลยครับปวกแดงว่ายังไงครับจะหนีได้ไม่ได้พัทยาจะตามจี้ทันไม่ทันไม่น้องเอาแล้วก็มาบ้างครับตะลองน้ำม่วงเป็นทางด้านของนี่นะครับมาทางด้านของนี่นะครับมาเป็นพี่ปืนตีมาทางซ้ายขยับมาใหม่แล้วก็พับ
พับ
เรียบ
อย่างเยอะ
นี่นะครับปวกแดงว่ายังไงครับยกมาแล้วพับ
อย่างเยอะโอ้มา3ทีไม่มีใครห้ามกูเลยเหลือเชื่อโอ้ดูครับแม่ไอ้เหี้ยข้างๆก็ไม่ห้ามกูทีแล้วทีนี้ไปต่อนะเว้ยเอี่ยว6 5 3 6 5 3ไปต่อพัดจ๋าจี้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 จี้
แล้วก็ let's go
ว้าว
ยังอยู่
ไม่ทันทัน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 
ไม่ทัน
Go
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 อย่างเยอะ
ยังไม่ผ่านเลยตัวนี้ครับขยับกลับมาใหม่ครับไหลมาเป็นด้านของโลมาหางกันกับสมบูรณ์ปั๊บ
อ้าว เสียแล้ว
แล้วตัวนี้ครับ
โอ้เอาละครับมาลงเลยครับมีสัญญาณฟาวครับมาจากธนาคาร
เอาเลยครับมาดูกันตัวนี้ครับมาทักกอยังอยู่ที่2-1ครับเอาเลยครับยกมาใหม่ก็ตัวนี้ว่ายังไงครับจะอยู่ในของสหายแทนแล้วก็แทนไทยแล้วตัวนี้ว่าไงผู้หญิงบอกว่า
หมด
เว
ลา
เป็นทางด้านของพี่ปืนเอ็กกระต่ายแก้ว JT Truck
เดินทางมาเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
ชนะ ดูนี่ครับมาภาพแห่งความนะประทับใจ นี่เลยครับมานักเตะนักกีฬาของพี่ปืน
อ้าว นี่ครับ